สินเชื่อฉุกเฉินดอกเบี้ยต่ำที่รัฐบาลออกมาเยียวยาให้กับประชาชนมีสิทธิ์ได้รับกันทุกคนตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง ยี่สิบ ล้านบาท ใครเข้าเงื่อนไขข้อไหนบ้างไปดูกันเลยครับ หลังจากที่มาตรการเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท สาม เดือนของรัฐบาลออกไป ก็มีผู้คนสนใจกันอย่างคับคั่งนะ แล้วคราวนี้เรามาดูมาตรการที่สอง ที่รัฐบาลออกมาช่วยเหลือกันนะครับ นั่นก็คือมาตรการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภทด้วยกัน เงินกู้ฉุกเฉิน เงินกู้ฉุกเฉินเนี่ย รัฐบาลให้คนละ หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน พอกู้มาแล้วเนี่ยเรายังไม่ต้องจ่ายค่างวดนะครับ เรา เอ่อ เขาจะพักจ่าย หก เดือน พอครบ หก เดือนเราถึงจะเริ่มจ่าย ระยะเวลาในการจ่ายคืนก็คือ สอง ปี เงินตรงนี้ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง ก็คือ หนึ่ง คนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน แล้วก็ สี่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด อย่างเช่น แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ ร้านค้า เด็กเสิร์ฟ แม่บ้าน แม่ครัว สามารถที่จะไปขอเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ได้ครับ สินเชื่อตัวที่สองก็คือ สินเชื่อพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำ นั่นก็หมายถึงพนักงานประจำนั่นเองนะครับ สินเชื่อก้อนนี้สามารถขอได้สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น ไม่ใช่ว่าได้ ห้าหมื่น ทุกคนนะ คือได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับความสามารถในการผ่อนชำระของท่าน แต่วงเงิน สูงสุดจะไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท ตรงนี้อาชีพอิสระต่างๆไม่มีสิทธิ์ได้นะคะ เป็นของพนักงานประจำ คุณสมบัติก็คืออายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นพนักงานประจำที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ส่วนอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เงินกู้ตัวนี้ เมื่อกู้มาแล้วผ่อนจ่ายเลยนะครับ ผ่อนจ่ายเป็นระยะเวลาสูงสุด สาม ปี จะไม่เหมือนกับตัวแรกที่เป็นเงินกู้ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาท อันนี้เมื่อเรากู้มา หก เดือนแรกเราจะยังไม่ต้องจ่าย แล้วเราไปจ่ายเดือนที่เจ็ด แล้วก็ระยะเวลา ในการผ่อนชำระ สอง ปี สินเชื่อ สอง ข้อแรกก็คือสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาท สำหรับอาชีพอิสระ แล้วก็สินเชื่อไม่เกิน ห้าหมื่น บาทสำหรับพนักงานประจำเนี่ย เราจะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ต่อมาโครงการที่สาม ก็คือโครงการธนาคารประชาชน โครงการนี้จะให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คุณสมบัติของสินเชื่อธนาคารประชาชน ก็คือ หนึ่ง เป็นผู้ประกอบการ เป็นผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หรือสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สอง อาชีพอิสระหรือค้าขายเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาม พนักงานลูกจ้างที่ทำงานในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สรุปก็คือสินเชื่อข้อที่สาม สินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชน ผู้ที่สามารถที่จะไปขอกู้สินเชื่อตัวนี้ได้ก็คือคนที่ทำธุรกิจหรือเป็นพนักงานลูกจ้างที่ทำอยู่ในภาคของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สินเชื่อตัวนี้สามารถยื่นขอกันได้ตั้งแต่ สามสิบ กันยายน หกสาม เป็นต้นไป ต่อมาสินเชื่อข้อที่สี่นะครับ เป็นสินเชื่อซอฟท์โลน สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซึ่งมีของธนาคารไทยพาณิชย์กับธนาคารเกียรตินาคิม ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยร้อยละสองบาทต่อปี เป็นเวลา สอง ปี สินเชื่อนี้ให้กู้ ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทต่อราย คุณสมบัติก็คือ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งทางตรงและทางอ้อม สินเชื่อซอฟท์โลนนี้สามารถขอยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม ยื่นคำร้องขอกู้ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารเกียรตินาคิน มันก็สามารถที่จะนำเงินกู้ตรงนี้มาช่วยเยียวยาช่วยให้สภาพคล่องของธุรกิจของเราเดินไปต่อได้ ถึงจะต้องใช้คืน แต่พี่ออยถือว่าดอกเบี้ยที่รัฐบาลให้มาก็ต่ำมากๆ ดีกว่าที่เราไม่สามารถที่จะไปกู้เพื่อมีเงินมาหมุนในธุรกิจต่อได้ สรุปอีกครั้งนะครับ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของรัฐบาลที่ออกมาให้เนี่ยมีด้วยกันสี่ข้อ หนึ่ง สินเชื่อสำหรับอาชีพอิสระ หนึ่งหมื่น บาท สอง สินเชื่อสำหรับพนักงานประจำ รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สาม ธนาคารประชาชนสำหรับผู้ประกอบการและพนักงานลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในภาคของธุรกิจการท่องเที่ยว รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สี่ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากโควิด เป็นจำนวนเงินรายละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของธนาคารนะครับ แต่พี่ออยอยากให้ทุกคนลองไปยื่นกู้กันดู
เพื่อให้พวกเราทุกคนนำเงินก้อนนี้มาต่อลมหายใจให้กับตัวเอง ต่อลมหายใจให้กับธุรกิจของเราเอง ร่วมสู้โควิดไปด้วยกัน สู้ๆนะครับทุกคน สวัสดีครับ